สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็น หนังไทยของเรานะคะ หนังเก่าแล้วแหละ ปี 2556 หนังทองสุก13 ค่ะ ใครเคยดูบ้าง ส่วนตัวนะคะ หนูก็ไปดูมาแล้วเนาะ ดูมาหลายรอบแล้วแหละ ก็สนุกดีอ่ะ โคตรสงสารพระเอกเลย หนังเรื่องนี้ก็เป็นแนวแบบ สไตล์ออกแนวสยองขวัญเนาะ หนังผีนั่นแหละ หนังผีบ้านเรา ส่วนใครที่ไม่ชอบแนวนี้ก็ ไม่ดูก็ได้นะ ถ้าเปรียบเทียบ แต่ว่าถ้า เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แบบว่าเหมือนสไตล์เพื่อนแกล้งเพื่อน แล้ว ไอ้ตัวพระเอกเนี่ย ก็เป็นเหมือนเด็กมี เหมือนเด็กออทิสติกอะไรประมาณนี้ค่ะ เหมือนโดนผีองค์ผีอำมาตั้งแต่เด็ก แล้วทีนี้สงสารมาก พระเอกนี่เป็นคนที่น่าสงสารมาก แล้วก็ เรามาซึ้งตอนที่พระเอกอ่ะ คือบอกให้นางเอกไปอย่างเงี้ย บอกให้นางเอกไป เพราะว่าแต่สุดท้ายอ่ะ ก็ตุยหมดนะคะ เรื่องเนี้ย บอกเลย อย่าเราว่าสปอยเลย แต่ว่าเราไปดูมาแล้วคือ ตอนแรกเราก็ลุ้นนะ ลุ้นว่าให้อย่างน้อยก็ให้พระเอกรอด หรือให้นางเอกรอดก็ยังดีไง แต่เนี่ยคือนางเอกก็เป็นคนดีๆคนนึงอ่ะ ไม่น่าตุยเลยอ่ะ นางเอกก็แบบ ห่วงใยพระเอก แล้วก็คนที่ว่า เป็นผีอ่ะ มันกินร่างพระเอกไปแล้วไง กินร่างพระเอกไปแล้วอ่ะ แล้วนางเอกก็ เหมือนใส่คล้องพระเหมือนใส่ตะกรุดเพื่อให้มันสลายไปแล้วนะ มันสลายไปแล้วแต่สุดท้ายเนี่ย คือหักมุมนะทุกคน เรื่องนี้มันหักมุมมาก ไปดูเลยเราไม่อยากสปอยตอนจบเท่าไหร่ แต่เนื้อเรื่องอ่ะ คือก็ถือว่าสร้างมาได้ดีนะ มันหักมุมอ่ะ มันหักมุมแบบนี่แหละเขาเรียกว่าผีหลอกของจริงเลยอันเนี้ย คือหลอกแท้ๆหลอกจริงๆ ไม่ใช่คนหลอกนะ ผีหลอกรอบเนี้ย คือผีอะโคตร เอาพูดเลย โคตรตอแหลอะ ผีเรื่องเนี้ย มันแตะแหวกแนวอะ แหวกแนวจากหนังผีไทยของเรานะ <laughs> มัน นอกจากว่าผีตอแหลนี่เราเคยเห็นแค่ว่าในธี่หยดเนี่ยมันยังตอแหลแล้วนะ แต่เรื่องนี้ มันตอแหลกว่าเรื่องนั้นอีก ทั้งที่มันสร้างมาตั้งแต่ปี 2556 แล้วนะทุกคน แต่คือ ก็ถือว่าใช้ได้นะ ส่วนตัวหนูให้คะแนน 8/10 นะ ที่หัก2คะแนนไม่ใช่อะไร สงสารพระเอกกับนางเอกเลยหัก แบบมันไม่ happy ไง ถ้า happy ให้เต็ม10แหละ แต่ว่าอันนี้รู้สึกว่ามันไม่ happy อ่ะ เป็นฉากเป็นน่าสงสาร แต่ใครที่ยังไม่ดูก็ไปลองไปหาดูดูนะ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นหนังที่ว่า ก็น่าติดตามได้เรื่องนึงแหละ ก็สนุกอยู่ ดูฆ่าเวลาได้อยู่ แต่ใครที่ไม่ชอบแบบจบเศร้าๆนี่ก็ไม่ต้องดูนะ เพราะมันเศร้าอยู่นะจ๊ะ